หากคุณพบคลิปนี้ นี่คือพลังงานของคุณ ผู้ได้รับพลังจักรวาลดึงดูดเงินทอง ขอให้คุณตั้งจิตใต้สำนึกความรู้สึกเชิงบวก มั่นใจและเบิกบาน เมื่อจิตใจอยู่ในสภาวะเชิงบวก มีโอกาสสูงขึ้นที่เราจะมองเห็นหนทางหรือไอเดียใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ หลักของกฎแห่งการดึงดูด เน้นย้ำการตั้งเจตนาที่ชัดเจนเช่น ฉันเปิดรับโอกาสทางการเงินที่ดี การเห็นภาพเหล่านี้เป็นการตอกย้ำความเชื่อว่าความมั่งคั่งสามารถเข้ามาได้จริง ให้เราจินตนาการว่าตนเองกำลังได้รับพลังงานดีๆ สร้างความรู้สึกขอบคุณกับโอกาสที่กำลังจะมาถึง ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่ง เงินไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย จงเชื่อมั่นว่าเราสามารถดึงดูดทรัพยากรทางการเงิน โอกาส และความสำเร็จมาสู่ชีวิตได้จริง เมื่อความคิดและการกระทำของเราเดินไปในทิศทางเดียวกันกับพลังงานที่เราปรารถนา ขอให้คนที่พบคลิปนี้จงโชคดีและสมปรารถนา สวัสดีค่ะ หากคุณพบคลิปนี้ นี่คือพลังงานของคุณ ผู้ได้รับพลังจักรวาลดึงดูดเงินทอง ขอให้คุณตั้งจิตใต้สำนึกความรู้สึกเชิงบวก มั่นใจและเบิกบาน เมื่อจิตใจอยู่ในสภาวะเชิงบวก มีโอกาสสูงขึ้นที่เราจะมองเห็นหนทางหรือไอเดียใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ หลักของกฎแห่งการดึงดูด เน้นย้ำการตั้งเจตนาที่ชัดเจนเช่น ฉันเปิดรับโอกาสทางการเงินที่ดี การเห็นภาพเหล่านี้เป็นการตอกย้ำความเชื่อว่าความมั่งคั่งสามารถเข้ามาได้จริง ให้เราจินตนาการว่าตนเองกำลังได้รับพลังงานดีๆ สร้างความรู้สึกขอบคุณกับโอกาสที่กำลังจะมาถึง ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่ง เงินไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย จงเชื่อมั่นว่าเราสามารถดึงดูดทรัพยากรทางการเงิน โอกาส และความสำเร็จมาสู่ชีวิตได้จริง เมื่อความคิดและการกระทำของเราเดินไปในทิศทางเดียวกันกับพลังงานที่เราปรารถนา ขอให้คนที่พบคลิปนี้จงโชคดีและสมปรารถนา สวัสดีค่ะ หากคุณพบคลิปนี้ นี่คือพลังงานของคุณ ผู้ได้รับพลังจักรวาลดึงดูดเงินทอง ขอให้คุณตั้งจิตใต้สำนึกความรู้สึกเชิงบวก มั่นใจและเบิกบาน เมื่อจิตใจอยู่ในสภาวะเชิงบวก มีโอกาสสูงขึ้นที่เราจะมองเห็นหนทางหรือไอเดียใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ หลักของกฎแห่งการดึงดูด เน้นย้ำการตั้งเจตนาที่ชัดเจนเช่น ฉันเปิดรับโอกาสทางการเงินที่ดี การเห็นภาพเหล่านี้เป็นการตอกย้ำความเชื่อว่าความมั่งคั่งสามารถเข้ามาได้จริง ให้เราจินตนาการว่าตนเองกำลังได้รับพลังงานดีๆ สร้างความรู้สึกขอบคุณกับโอกาสที่กำลังจะมาถึง ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่ง เงินไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย จงเชื่อมั่นว่าเราสามารถดึงดูดทรัพยากรทางการเงิน โอกาส และความสำเร็จมาสู่ชีวิตได้จริง เมื่อความคิดและการกระทำของเราเดินไปในทิศทางเดียวกันกับพลังงานที่เราปรารถนา ขอให้คนที่พบคลิปนี้จงโชคดีและสมปรารถนา สวัสดีค่ะ